กราบสวัสดีค่ะ พ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไร่ค่ะ คุณยายไร่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันว่าเด็กน้อยลงสางเอาปลาค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายไร่ 30 เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะ กะไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณยายไร่ 30 ค่ะ กราบสวัสดีค่ะคุณยายไร่ค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณยายสวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายเนาะค่ะ เพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะคุณยายเนาะ มาพ้อพอดี
โอ้ย ไปหาเขาคือเก่านั่นล่ะ ก็มาฮอดก็มาเคาะ
ค่ะ
เคาะเฮาก็แล้วอั่น เออ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายนี่ เพิ่นสิฝันแนวใด
ก็ฝันดีอยู่เลยล่ะ
ค่ะ ฝันจังไดคุณยายฝันดี
ฝันว่าแม่ใหญ่ก็จักไปไส เห็นเด็กน้อยมันลงสางเอาปลามัน
ค่ะ
ปลาจักโตล่ะ สองโตมันว่า มันย่านตายน้ำ บ่ตายดอกมันว่า เด็กน้อยม่วน
อืม
บ่ใหญ่ดอกเว้ย ประมาณ 2 ปีนี่ เด็กน้อยนะ มันลงไปเอาปลามัน ปลามันอยู่ในสาง
ปลาอยู่ในสาง
เออ ปลาอยู่สาง
แล้วว่าสางเลิกบ่คุณยาย
อู้ ก็เลิกเติบแล้วเนาะ ประมาณ 3 เมตร
คุณยายเห็นมันลงบ่
แม่ใหญ่ก็ส่องเบิ่งสิ มึงบ่ย่านตายน้ำบ่
โอ้ มันลงแล้วแล้ว
ลงแล้ว แม่ใหญ่ส่องเบิ่ง อันบ่ย่านตายน้ำบ่ บ่ มันว่า
เด็กน้อยสองคนบ่ยาย
เด็กน้อยผู้หนึ่ง มันลงไปเอาปลา ปลาสองโต
โอ้ ปลาสองโตเนาะ
เออ
ค่ะ
จะสิแปลว่าจั่งใดเว้ย
เด็กน้อยผู้หนึ่ง
เด็กน้อยผู้หนึ่ง
ลงสางเอาปลาสองโต
เอาปลาสองโต ปลาก็แปด เด็กน้อยก็หนึ่ง 82 บ่ 182 บ่วะ 182 บ่
ค่ะ
เพราะว่าปลามันสองโตเนาะ
เออ กับบาดนี้ 014 บ่ สางมันน้ำสี่ได้
สางน้ำสี่
เออ
หนึ่งนี่นะคุณยาย
112 ก็ได้ เด็กน้อยสอง โอ้ ปลาสองตัวดิ 112 มาแล้ว 40
112 หรือว่า 122 สิก็ได้
122 ก็ได้นี่
ค่ะ
ถูกดีตัวละ
ค่ะ ตัวนี่
ตัว 40 นี่ สางกับน้ำสี่ มันมุ่นกัน แม่ใหญ่ตีเป็นศูนย์
โอ้ ก็
ค่ะ 40 กลมๆ ตีเป็นศูนย์
ตีเป็นศูนย์ก็ได้นะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แต่มันยืนยันน่ะ เด็กน้อยมีหนึ่งเนี่ยล่ะ มันปลามันก็สองตัว
ค่ะ
แม่ใหญ่ก็ 82 ตัว 182 ตัว
ค่ะ
182
เออ มันหมู่ตายน้ำบ่ ย่านตายน้ำบ่ ย่านตายดอก มันบ่ตายดอก มันก็ตอบพวกผู้เดียว
แต่ว่าน้ำนั่นก็มีเลิก
มี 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 บ่เลิกดอก มันไปเอาปลามันอยู่สางยังวะ
อ๋อ
เออ
สางก็สางบ่เลิกเนาะ
สางบ่ ประมาณ 3 เมตร
ประมาณ 3 เมตร
เด็กน้อยนี่ใหญ่ส่ำใดคุณยาย
ประมาณ 2 ปี
ประมาณ
ประมาณ 2 ปี
2 ปีแล้วมันก็กำลังอันนี้นะดื้อๆนะ
ลงไปเอาปลาปลากับปลาสองตัว
ปลากับปลาสองตัว ปลามันก็พูดในสางลองเมียก็เห็นสองตัวอีหลี
ค่ะ
ซองมันเอานะอย่ามันตายน้ำเนาะ
ค่ะ
ส่องเบิ่ง
ซองมึงในสาง มันก็สิงุ่มสิงุ่มเอาสิแล้วมันก็จับเอาจับเพราะท่านไหนที่
อ๋อ
มันสางมันกว้างแน่นะ
ค่ะ
ค่ะ
วนไปวนมาอยู่เด็กน้อยตัวนั้น
เอิ้นถามเพิ่นบ่
ค่ะ
เออมึงยันตายน้ำบ่บ่ตายดอกมันว่า
อืม
นี่ก็มีสังเกตอยู่แล้วบ่ตายดอก คันตายก็ว่า01อยู่แล้วโอ้ยเฮา
เพิ่นว่าบ่ตายเนาะ
มันว่ามันทันตายปลามันนั่นมันกำลังมือสิเศร้าเอาอยู่รวยไปรวยมาอยู่
แต่ว่าเด็กน้อยนั่น
ปลากับปลาบ่ตาย
บ่
เด็ก
ปลาเป็นเนาะปลาลอยอยู่ในสาง
ปลาน้อยอยู่สั่ง
ค่ะ เด็กน้อยน่ะรู้จักเพิ่นบ่คุณยาย
โอ้ยหูแน่คุณนาคุณยังบ่แต่บ่แม่นเด็กน้อยบ้านเฮาดอกเด็กน้อยบ้านอื่นสีคุ้นๆมันอยู่เด็กน้อยม่วน
แต่ว่าอยู่บ้านอื่น
อยู่บ้านอื่นมันบ้านเฮา
ค่ะ
อืม
ในใจนั่นคือจังคุ้นกันอยู่
สีคุ้นๆมันอยู่เด็กน้อย ผู้นั้น
คุณยายก็บ่ได้ถามว่ามึงอยู่บ้านใดก็จั่งซี้ก็บ่ได้ถามเนาะ
เป็นผู้ชายเด้อเป็นผู้ชายเด้ อบ่ได้ถามแล้ว
หน่อย
ค่ะ
แม่ยายก็ไปจังได๋จังไปหอบเด็กน้อยเอาปลาในสาง
แต่ว่าตอนลงบ่เห็น
ตอนลงบ่เห็น
แต่ว่าซองลงไปเห็นมีเล็กน้อย
ซองลงไปมันกลายกันนอนสร้างน้ำสร้างเลิกปานใดแม่ยายว่าสิว่าจังซี่
แม่ยายก็เลยไปส่องเบิ่งบ่
ไปซองมาเห็นเด็กน้อยกวนเอาปลาอยู่โอ้ยมึงยันตายน้ำบ่ บ่ตายดอกมันว่า
อ๋อเห็นเด็กน้อยกวนเอาปลา
ปลาจักโตล่ะสองโตมันก็ว่าสิมันโดดขึ้นมา
อืม
โอ้ปลาสองตัว
เพิ่นเอิ้นขึ้นมาจากสร้าง
มันออกอยู่ลุมพุ่นมันยังอยู่เทิง
แต่ว่าคุณยายนี่เคยฝันเห็นช้างเดะเนาะ
พันเห็นสั่งลุย
เคยฝัน
คลิปปล่อยไปทีแรกก็ฝันว่าได้ไปเบิ่งสางเนาะว่าเด็กน้อยมากับแม่กับพ่อสุกรถสุก
ไปเบิ่ง มา ทั้งพ่อทั้งแม่เอารถสุกแม่ใหญ่ สุกไปมันล่ำลอยแม่ใหญ่กับห้องด่ามันนั่นดิ
ค่ะหลังจากเพิ่นพาลูกนี้คุณยายก็
ค่ะ
เออ
ไปส่องเบิ่งสาง เกี่ยวกับสางอีกเนาะ
ค่ะ
เกี่ยวกับสั่ง
ค่ะ ความฝันของคุณยายก็เกี่ยวกับสางปลาสองตัวเด็กน้อยลงเอาปลา
ปลาสองตัว 112ก็ได้ ลงบอกว่าลงแล้วลงไปแล้วเด็กหน่อย
ค่ะ
ผู้หนึ่งนี่
ค่ะ
อาจสิ22ก็ได้หรือ822บ่
หรือ822บ่จั่งซี้บ่
แต่แล้วจอยแม่ใหญ่ก็ตีปัญหาว่าท่านออกอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ หรือว่ามัก
ตีสกันตัว
822กับ
คืออยู่เลย
ค่ะ เพราะว่าปลาก็สองตัวเนาะ
มันก็สองโตอยู่แล้ว
ค่ะ
แม่น
เนาะ
ค่ะ ก็บ่แน่เนาะคุณยายเนาะ
สามตัวคุณยายจะเอา822บ่
ก็บ่แน่ 822แล้วแม่ใหญ่
ค่ะแต่ว่า
182ก็เอาแล้ว
ค่ะแปด
มัก
182
มักเบิดได้นี่
ค่ะ822ก็มัก
หัวก็มักตัว
ค่ะ
สิถิ้มตัวหนึ่งก็เสียดายตัวหนึ่งเนาะ
ว้ายบ่ทิมได้นี่สองคู่นี่
ค่ะ
ค่ะ
เด็
เพราะว่าปลาสองตัว
182
กน้อยผู้หนึ่ง
822สิบ่ยาย
822ก็ได้
822 22นี่เป็นหยังคุณยาย
โอ้ก็ได้น้อยสองอันปลาสองตัวนั่นดิ
โอ้ ปลาก็เป็น8เนาะ
เออ
ปลาก็สองตัว
สองตัว
822
เออ
ค่ะ
คือได
คุณยายเลามักเนาะ
ค่ะ
คือได้แปลง่ายๆ
ก็กันไว้ให้คุณยาย
ค่ะ
ได้นี่
ก็ได้เนาะ
ค่ะ 822
ว่าน้ำยาเนี่ยแปลง่ายๆอยู่ได้นี่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณยายว่า 822
เออ เอาลองเบิ้ง
ค่ะ
ดวงไผดวงมันคือวานล่ะ
ค่ะ
ค่ะ822เนาะคุณยายมักเนาะ
โอ้ย
โตมักเลยแม่นบอกคุณยายนี่ 822
โตมักอยู่แล้ว เพราะว่ามันเห็นเด็กหน่อยคักแม่ได้ซองมึง มันลงกวนเอาปลาอยู่นี่
ค่ะ
ค่ะ
กวนเอานี่สั่ง ก็ประมาณกวงเตยไปเลย
ค่ะ ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ก็มีเท่านี้ตัวหูเมื่อ
ค่ะ
มันตี 3แล้ว
ขอบคุณ
พันคนที่แจก
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะค่ะ
มันก็พันว่าเขามาเอาพื้น เต็มหน้าบ้านไม่ใหญ่โอ้
อ๋อค่ะ
ไผน้อสิเอาเงินเอาทองมาให้ไผน้อสิเอาโศกมาให้แม่ไม่ใหญ่ก็ฝันเมื่อคืนนี่ดิ
อ๋อ
พันตัวนี้
โตเอาฟืนมาเต็มหน้าบ้านจั่งซั้นบ่
คืนก่อนนั่นไม่ใหญ่พันว่าเขามาเอาพื้นโอ้ยกูเห็นมันมีพื้นดังเอามา บาดนี้โตคอน
เขาขนมาให้คุณยายจังซี่บ่
ขนมานี่นี่
หน้าบ้าน
ห้องนี่บัดม้วนคอนใส่กระสอบม้วนบ่คอนกระถิ่มไปโอ้ยมันแหงมันมีพื้นดังอยู่มันก็แม่นอีหลีนะ
ค่ะ
เอามาไว้หน้าบ้านเลยบ่คุณยาย
เออ ไว้นี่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 โอ้ยมาไผเนาะเอาพื้นมาให้กูเนาะว่ะ
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ก็ดีใจตัว
แต่ว่าคัน
บาดมีคืนนี่มาฝันเห็นหน่อยลงสั่งนี่เอาปลาสองตัวนี่
ค่ะ
หรือว่าบ้านเลขที่คุณยาย
หรือเลขตัวนี้บ่ว่าสิเข้ามา
ก็บ่แน่เนาะคุณยายเนาะ
โอ้ยเลข
บ้านเลขที่คุณยายเนาะ
124คือกันแล้วเว้ย
124คือกัน อื
เออมันได้มีบ่นั่นน่ะ
ม
แปลได้อยู่บ่นั่นมันก็มีอยู่ตัวละนั่นนี่
หนึ่งเอา
มันมี
บ้านเลขที่124เนาะ
เออ124
ค่ะ
12 ก็มีแล้วดิ
ท่านผู้ชมมักก็จัดเนาะค่ะเนาะ
จัดเลยคนเอาพื้นมาให้ในหน้าบ้านนี่
ค่ะ ค่ะ
จัดโลด
ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณยายก็มีส่ำนี้เนาะคุณยายเนาะ
ก็ซ้ำนี่ตัว
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ฟันดีไปแห้งเลยก็ซ้ำนี่ตัว สวัสดีจ้าสวัสดีจ้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
า
สรุปตัวเลขของคุณยายไร่เนาะค่ะ ตัวเลขของคุณยายไร่ค่ะ182ค่ะ182คุณยายไร่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันเห็นเด็กน้อยค่ะ ฝันเห็นเด็กน้อยลงสาง เพิ่นตีเด็กน้อยเป็น1ปลาเป็น8ปลาสองตัวเนาะค่ะ ตีเป็น182ค่ะ014 014คุณยายไร่เพิ่นตีค่ะ สร้างเป็นกลมๆเพิ่นตีเป็น0เล็กน้อยเป็น1ค่ะ เพิ่นเอา4เข่าเนาะค่ะ เพิ่นเอา4เข่า122ก็คือเล็กน้อยผู้หนึ่งลงไปเอาปลาสองตัวค่ะเพิ่นตีเป็น122 822คือปลา ตีเป็น8ปลาสองตัวเพิ่นตีเป็น822ค่ะ40เพิ่นกันเนาะค่ะ วันที่17มกราคมพ.ศ.
2568 ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกะสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกะมีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปัง กับตัวเลขของคุณยายไลเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ